ก็ยังเป็นประเด็นต่อเนื่องกันอย่าง มานานแล้วสำหรับเจ้าตู้เย็นหรือบิตเวียน ผู้ชายมีงูผู้ชายมีบั้งข้าวหลาม คือหลายประเทศหลาย สมาคม คือพยายามที่จะให้เจ้าตู้เย็นนี้ตรวจเพศนะครับ เอาให้พิสูจน์ไปเลยว่าเป็นผู้หญิงแท้ หรือเป็นผู้ชายแท้กันแน่ แต่เจ้า บิตเวียนนี่หรือเจ้าตู้เย็นนี่ก็บ่ายเบี่ยงมาตลอดอ้างโน่นอ้างนี่มีหนำซ้ำแฟนวอลเลย์บอลของเวียดนามก็ยังอวยกันใหญ่ คือเขาคงมองเห็นน่ะแฟนบอลเวียดนามเขาคงมองเห็นศักยภาพตอนที่ไปแข่งที่ฟิลิปปินส์ ซึ่งเจ้าตู้เย็นนี่ก็ทำแต้มได้ดีทำได้สูง ก็คิดว่าคนนี้แหละที่จะมา อ่าเป็นตัวนำที่จะเอาชนะไทยได้ คือเขาคิดแบบนั้นแหละ คือเขาไม่มองภาพรวมอะไรเลย ก็ยังอวยกันกันอยู่ไปอย่างต่อเนื่อง แต่งานนี้คงจะ อันนั้นแหละเพราะว่าทางแม้แต่บราซิลเองหรือจีนเองก็มีการเรียกร้องให้เจ้าบิตเวียนหรือเจ้าตู้เย็นนี้ตรวจเพศ แต่เจ้าตู้เย็นนี้ก็เมินเฉยไม่สน ก็คือคล้ายๆว่ามึน หน้ามึนอะ ไม่ยอมรับความจริงไม่กล้าที่จะพิสูจน์ตัวเอง เพราะเกิดว่าถ้าพิสูจน์ตัวเองไปตรวจเพศนี่ปรากฏว่าเป็นผู้ชายนี่ ก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าไปไว้ที่ไหนแฟนบอลเวียดนามที่อวยๆนี่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปตรวจไว้ที่ไหน ก็เลย ออกมาปกป้องคล้ายๆว่ากลัวเสียหน้าถ้าเป็นผู้ชายจริงๆ มันก็แบบ คือพูดกันตรงๆนะมันมัน มันไม่ยอมรับกันอ่ะ การที่จะเอาผู้ชายมาเล่นกับผู้หญิงเนี่ยยังไงผู้ชายมันก็มีแรงกว่าผู้หญิงอยู่แล้วแรงตบบอลมันก็เยอะกว่าอยู่แล้ว คือ เวียดนามก็มีประชากรก็ หลายสิบล้านคน มากกว่าไทยอีก ทำไมไม่สรรหานักกีฬาดีๆที่มี พรสวรรค์มีฝีมือมาแข่งวอลเลย์บอลหรือมีแต่เด็กเส้นอันนี้ก็ไม่รู้นะ ทำไมต้องเอาแต่ไอ้เจ้าตู้เย็นนี่มาร่วมทำการแข่งขันด้วย โอเคแหละ ไทยก็ไม่ยอมอยู่แล้วล่ะ ที่จะมาแข่งซีวีลีกที่ไทยก็ไม่ยอมอยู่แล้วล่ะที่จะให้เจ้าตู้เย็นนี้ร่วมแข่งขันถ้าไม่มีการตรวจเพศ คือผมก็มองว่า คือที่แรกนะผมว่าจะไม่ทำคลิปเกี่ยวกับเจ้าตู้เย็นแล้วล่ะแต่พอดีไปเห็นดราม่าในโซเชียลนี่โหเยอะ คือบราซิลเองเขาก็บีบบังคับอ่ะ ให้ตรวจจีนเองเขาก็อยากให้มีการตรวจ แม้แต่คาซัคสถานเขาก็อยากให้ตรวจ แต่เวียดนามก็ยังเมิน ไม่สนอะไรไม่สนโลกไม่แคร์ใคร no สน no care ความคิดเขาก็คงอยากจะเป็นเจ้าแห่งอาเซียนอยากเป็นอันดับต้นๆของเอเชีย อยากไป VNL อยากไปชิงแชมป์โลก ก็เลยยอมทุกอย่าง แต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ถ้าลองเข้าไปสมมุติว่าถ้าเวียดนามมีโอกาสเข้าไปชิงแชมป์โลกหรือเข้า VNL นี่ มันก็ต้องมีการตรวจเพศอยู่แล้ว และนักกีฬาที่เข้าร่วมกันเขาคงจะไม่ยอมไม่ยอมแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นเวลามีกระแสดราม่าเจ้าตู้เย็นมักอ้างบาดเจ็บโน่นนี่นั่นจิตใจย่ำแย่โดนดราม่า คือมึงจะไปกลัวทำไมดราม่าให้ตรวจพิสูจน์เพศให้มันจบสิ้นกันไปเลยจะได้รู้สักที จะไม่เป็นดราม่าอีกเลยถ้าตรวจเพศเจอแล้วว่าเป็นผู้หญิงแท้เขาจะไม่ดราม่ากันอีกเลยแต่นี่ก็ปฏิเสธโน่นนี่นั่น ผมก็งงนะ ไอ้งงกับเจ้าตู้เย็นเจ้าบิตเวียนหรือเจ้าอะไรล่ะ ผู้หญิงมีข้าวหลามผู้หญิงมีงูอะไรก็ไม่รู้ล่ะแล้วแต่คนจะเรียกมันนะ และดูเหมือนว่าจะมีตู้เย็นเกิดขึ้นสองคนนะ โอ้โหกำลังฮิตเลยตอนนี้เวียดนาม ต่อไปสโมสรในเวียดนามสโมสรวอลเลย์บอลหญิงก็คงจะเอาแต่ผู้ชายละมาลงเล่น ก็คงจะเอาแต่ผู้ชายมาลงเล่น ก็ไม่น่าล่ะวอลเลย์บอลของเวียดนามถึง ไม่ยอมไม่ยอมไปไหนสักทีอ่ะคือ ก็ไม่เชิงว่าดูถูกเขา คือความจริงอ่ะ เขายอมรับต่างชาติเขาไม่ยอมรับอยู่แล้วเรื่องแบบนี้นะ มันต้องมีการพิสูจน์นะครับมันต้องมีการพิสูจน์ ต้องมาคอยดูกันต่อไปว่าเจ้าตู้เย็นเจ้าบิตเวียนเจ้าผู้หญิงมีงูผู้หญิงมีอนาคอนด้านี่มันจะทำยังไงกับอนาคตของมัน นะครับแล้วต้องมาดูว่า ถ้าผลตรวจออกมาแล้ว เป็นไปตามที่หลายคนคิดคือเป็นผู้ชายนี่แฟนบอลเวียดนามที่เคยอวยที่เคยเข้าข้างนี่จะคิดยังไงจะน่า